สงบระงับจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง แต่ถ้าหากว่าไอ้กรรมฐานภายนอกเรายังไม่สมบูรณ์ เราจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ5 นาทีไปนั่งให้จิตสงบเนี่ยมันยากนะคุณ เพราะกำลังนั่งๆอยู่เฮ้ยแก๊สยังไม่ติด ผ้ายังไม่ได้ซัก ซักแล้วตากไว้ฝนจะตกต้องรีบไปเก็บ ข้าวตั้งไว้ไม่รู้มันดีหรือยังใส่น้ำพอหรือเปล่าไม่รู้ กับข้าวยังไม่ได้ทำ
หมากินข้าวยัง อะไรเงี้ย วนกลับมา <laughs>
หมาตัวนั้นอ้วนแล้วรีบกินได้แล้วมั้งอะไร คือถ้านี่คือกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานหลวงปู่ไม่อยากจะให้พวกเรามองกรรมฐานเป็นเรื่องคนละเรื่องกับชีวิตนะ จงเป็นเรื่องเดียวกันกับชีวิตนั่นแหละคือผู้เจริญกรรมฐาน อย่าไปเห็นว่ากรรมฐานมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวที่เราต้องเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนาเท่านั้น หรือปฏิบัติชีวิตให้เคร่งเครียดเคร่งครัดเคร่งขรึมไม่พูดไม่จาไม่คบหาสมาคมไม่อยู่ในสังคมปฏิเสธสิ่งแวดล้อม ถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะต้องใช้คำว่า คฤหัสถ์ฆราวาส
ครับ
ควรจะใช้คำว่านักบวชหรือภิกษุแหละ แต่ถ้าหากว่าเรายังอยู่ในโลกแห่งสังคมอยู่ในโลกแห่งสิ่งแวดล้อมอยู่ ในสังคมของมนุษย์อยู่เนี่ยเราก็สามารถจะทำให้เกิดกรรมฐานจากการพัฒนาการงานและกิจกรรมที่ทำคำที่พูดและสูตรที่คิดให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้อย่างต่อเนื่องยาวนานและมั่นคง นั่นแหละคือผู้เจริญกรรมฐานสรุปก็คือทำพูดคิดให้มีสติทุกขณะจิตในเวลาที่ทำที่พูดที่คิดนั่นแหละคือกระบวนการเจริญกรรมฐาน ก่อนจะไปทำกรรมฐานภายในก็ให้ทำกรรมฐานภายนอกให้ได้เสียก่อน จบ
ปุจฉาครับมรรคสี่ผลสี่ท่านหลวงปู่ช่วยเมตตาอธิบายให้ได้ฟังหน่อย
มรรคสี่ผลสี่ก็คือกระบวนการของการเจริญมรรคาปฏิปทา มรรคาปฏิปทามีอะไรบ้างก็มีมรรคมีองค์8ประการเริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบดำริชอบ เจรจาชอบเลี้ยงชีพชอบการงานชอบมีสติชอบสมาธิชอบเอาเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ ทั้ง8อย่างเนี่ยผู้ใดปฏิบัติตามได้แล้วก็จะเข้าถึง ในระดับขั้นแห่งพระจิตเรียกว่าโลกุตระจิตโลกุตระจิตนี่เขาแบ่งออกเป็นสองประเภทสองขั้นก็คือมรรค กับผล วิถีทางที่เรากำลังปฏิบัติในมรรค8ประการที่กล่าวที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้เข้าถึงมรรคจิตแล้วพอทำจนถึงได้ผลแล้ว มันก็จะตอบแทนบุญคุณหรือตอบแทนคุณของตัวเองเช่นทำในเรื่อง ชีวิตชอบเลี้ยงชีพชอบการงานชอบพูดชอบเจรจาชอบความเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบหรือแม้กระทั่งเรื่องความเห็นตรงถูกต้องให้ชอบเนี่ย ทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง8อย่างก็ได้แล้วมันให้ผลในขณะที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าผู้เข้าถึงมรรคจิต
ครับ
เมื่อทำแล้วมันให้ผลจึงเรียกว่า ผลแห่งสิ่งผลแห่งการปฏิบัติเรียกว่าผลและจิต เพราะฉะนั้นมรรคสี่ผลสี่มีอะไรบ้างก็คือพระโสดาปัตติมรรค สกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตตมรรคผลสี่ก็คือโสดาปัตติผล สกทาคามีผลอนาคามีผลและอรหัตตผล ผู้นี้เข้าใจไหม ที่นั่งอยู่เนี่ย มรรคเหมือนกัน
มรรคอะไร
มรรคง่าย ยังไม่ไปมรรคสี่ผลสี่หรอก ถามซะสูงเชียวจบ
ผู้ชาสุดท้ายนะครับมีเพิ่มเติม วันนี้เครื่องติดแล้วใช่ไหมฮะ เครื่องท่านติดแล้วนะ
ไม่ฉันพูดเนี่ยพูดรอเวลาเพราะเดี๋ยว
<laughs>
ฉันจะต้องไป วัดท่าทองอ่ะเขาสวดตั้งทุ่มหนึ่งอ่ะฉันยังต้องไปแก่วอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย ก็เลยพูด
มีแกลวมีแกลว <laughs> มีถามเรื่องสุขภาพเข้ามาหน่อยนะครับพูดถึงเรื่อง ความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็โรคหัวใจ ถามมาว่าสามารถทานยาบำรุงเซลล์สมองได้หรือไม่คะ
ยาบำรุงเซลล์สมอง กินกับน้ำยาปรับธาตุเพราะน้ำยาปรับธาตุเนี่ยจะช่วยลดน้ำตาลกับความดัน แต่ยาบำรุงเซลล์สมองเนี่ย ศาสตราจารย์อะไรฉันจำชื่อไม่ได้เขาอยู่โรงพยาบาลศิริราช เขาเป็นโรคพาร์กินสัน มือเขาจะสั่นใช่ไหม มาหาฉันได้ประมาณสัก3 เดือนแล้ว จากแรกๆนี่ยกมืออย่างนี้ไม่ได้ก็เป็นแบบนี้แล้ว ตอนนี้เขายกได้นิ่งสนิท แต่ยาบำรุงเซลล์สมองเนี่ยมัน แพงมากเพราะตัวสมุนไพรเนี่ยมันแพงมาก แล้วก็เมืองไทยไม่มีต้องเดินทางไปซื้อที่ปารีสซื้อที่เมืองจีน เพราะว่าต้องเอาผสม แต่ก็กินแล้วได้เห็นผลเพราะว่าเขาทำวิจัย กับอาจารย์หมอจากศิริราชกำลังทำเขาทำวิจัยกันอยู่ ส่วนยาน้ำปรับธาตุเนี่ยมัน เขาทำวิจัยผ่านพ้นมาแล้วว่าคนที่เป็นโรคความดันสูงไขมันเกาะตับไขมันเกาะผนังเลือดกินทุกวันเช้าขวดเย็นขวดจะดีมาก แล้วก็จะนอนหลับสบายถ่ายสะดวก
อืม
ถ้า คนชอบหวานก็คงกินไม่ได้คนไม่ชอบสมุนไพรก็คงกินไม่ได้ มันก็คือน้ำผักน้ำต้มผัก
ครับ อืม
จบโดยความรู้สึกถ้าเราอยู่ด้วยความรู้สึกเราใช้ความรู้สึกเป็นตัวกำหนดเราก็ไม่ชอบให้สิ่งที่เคารพอยู่ต่ำถูกไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่ป่ะทีนี้ในมุมกลับกันว่าคนที่มันอยู่คอนโดเป็นสิบสิบชั้นทำไง <laughs> งั้นอะไรก็ได้ถ้าคุณวางแล้วคุณรู้สึกดีอะวางไปเถอะ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีก็อย่าวางแล้วกัน อย่าไปวางถึงขนาดในส้วมในใต้ถุนห้องกระไดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อย่าถึงขนาดแบบ ใส่พระเข้าส้วมไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ถึงนะครับ <laughs> มีคำถามมาไงอยากสวมสร้อยพระ
อ๋อ
ไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
จะทำให้ผีพยาธิกลัว
อันนี้ไม่รู้
ถ้าบวชเพราะศรัทธาปรารถนาจะปฏิบัติธรรมเนี่ยบวชวันไหนก็ได้แล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าจะชั่วจะดีไม่ใช่คนอื่นทำตัวเราทำเป็นคนทำตัวเราเนี่ยเป็นคนทำเป็นคนก่อกรรมว่าจะชั่วหรือจะดี อย่ามัวจะไปมองแล้วโทษคนอื่นแล้วถ้าเราทำไปแล้วถามว่าจะทำอย่างไรทำไปแล้วก็รับกรรม เพราะอนันตริยกรรมเนี่ยการยุส่งให้แตกกันอนันตริยกรรมมีอยู่4อย่างเนี่ยหนึ่งก็คือยุส่งให้แตกกันสองก็คือ ทำร้ายพ่อและแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ อ้าวมากหัวเราะ แล้วก็ต่อมาก็คือทำร้ายพระพุทธเจ้า ทำร้ายพระพุทธเจ้าทำลายพระอริยเจ้า
อืม
ฆ่าพระอรหันต์อย่างเงี้ย เนี่ยจัดว่าเป็นกรรมมันหนักเป็นกรรมที่เรียกว่าเป็นอนันตริยกรรมก็คือห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานแต่ไม่ห้ามนรก
ครับ
ไอ้คนไอ้กรรมเนี่ยมันทำยากนะไม่ใช่ทำง่าย ตัวอย่างเช่นทำร้ายพระอรหันต์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอรหันต์
ครับ
แล้วถ้ารู้เราทำก็ถือว่าเป็นแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเผลอไปทำ มันก็จะตกอยู่ในข้อว่าทำให้สงฆ์ ทำลายพระสงฆ์หรือว่าทำให้พระสงฆ์เพราะพระอริยเจ้าเนี่ยองค์หนึ่งเขาก็เรียกว่าสงฆ์
ครับ
องค์เดียวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสงฆ์แต่ถ้าสมมุติสงฆ์เนี่ยไม่เป็นพระอริยเจ้าต้องสี่องค์ขึ้นไปจึงจะเรียกว่าพระสงฆ์ ในการทำให้พระสงฆ์ต้องมีอันเป็นไปไม่ว่าโดยเจตนาแห่งดีหรือไม่ดีก็ตามทีเนี่ยเขาถือว่าเป็นอนันตริยกรรมอย่างหนึ่ง เป็นกรรมอันหนัก
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ยากแล้วล่ะคุณเพราะว่าเหตุผลว่า คุณไม่ต้องทำมันก็แตกกันอยู่แล้วคณะเหนือกับคณะใต้ รับกิจนิมนต์ไม่เหมือนกันดูสิคณะเหนือมันมีเจ้าคณะเป็นเจ้าคุณเลยไปอยู่บ้านโตโตไปแต่บ้านโตโตกูว่ามีแต่พระครูเป็นเจ้าคณะเลยไปแต่สลัม แล้วก็มาตีกันทะเลาะกันก็มีเยอะแยะ ไอ้ก็ คุณไม่ต้องทำเขาก็แตกกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็อยู่ใกล้กุฏิใกล้กันก็แทบจะไม่พูดกันก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยหายากไหม
หายาก
คุณมีโอกาสจะทำร้ายพระเจ้าเหรอ ไม่มีพระอรหันตเจ้าเรามีอ่ะคุณว่าหายากไหม ยาก มีแต่หันซ้ายหันขวาแล้วหาง่าย ส่วนพ่อแม่เนี่ยมีลูกคนไหนที่กล้าจะฆ่าพ่อแม่
ครับ
ถ้าฆ่าก็ไม่ต้องไปบวช เขาไม่ให้บวชอยู่แล้ว แล้วถ้าบวชแล้วมาฆ่าก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย เพราะงั้นมันก็เลยเป็นเรื่องลำบากเป็นเรื่องทำได้ยากแต่ไอ้เรื่องที่ทำแล้วมันดูพอจะทำได้ก็คือไปยุแยงตะแคงรั่วให้หมู่นั้นทะเลาะกับหมู่นี้เนี่ยเขาเรียกเป็นป่านช่างยุหรือเป็นตัวไขรูเนี่ย ไอ้อย่างนี้พอทำได้ แล้วก็ต้องมีเจตนาด้วยอนันตริยกรรมเขาเรียกว่ามีสจิตกะเป็นสจิตกะก็คือมีเจตนาเป็นตัวประกอบ
ฆ่าโดยเจตนา เหมือนเวลา3ชี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ฆ่าโดยเจตนาถ้าขาดเจตนาก็ไม่ถือว่าเป็นการฆ่า
ถอนหายใจ
ไม่ศีลห้าครบไหมยัง หรือครบเป็นบางข้อ ครบเป็นบางเวลา ศีลห้าครบแล้วศรัทธาตั้งมั่นไหม ศีลห้าครบศรัทธาตั้งมั่นสติสมาธิปัญญา พร้อมและตั้งอยู่สงบระงับในระดับหนึ่งไหมพร้อมตั้งอยู่สงบระงับในระดับไหนก็ระดับฌานนะ นั่นแหละคือคุณสมบัติของพระโสดาบัน แต่ศีลห้าก็ยังไม่ครบปุปุโปโป มุสาวาทารับจากพระพอออกไปไปไหนยังไม่ไปไหนแต่ตีน่ะเดินไปแล้ว วันนี้ไปไหนมาเปล่า คือคนไทยเราชอบปฏิเสธก่อนไปไหนมาเปล่า อ๋อไปตรงนู้นคือโกหกก่อนแล้วค่อยมารับว่าไปตรงนู้นเอง คือนิสัยไงดังนั้น
พูดติดปาก
สำคัญที่สุดก็คือศีลห้า และศรัทธาตั้งมั่นการทำจิตให้สงบระงับในระดับที่ได้ฌาน
ครับ
นั่นแหละคุณสมบัติของพระโสดาบันคุณสมบัติของผู้ที่จะละสังโยชน์3ได้
ครับ
สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสเนี่ยคือสังโยชน์ทั้ง3แต่ต้องเริ่มดำเนินการด้วยกระบวนการรักษาศีลก่อน จบนี้มันจะเป็นฤดูหวัดระบาดไข้เลือดออกระบาด
ครับ
แล้วก็โรคน้ำกัดเท้า โรคปอดโรคหืดหอบรวมทั้งโรคประจำฤดูก็มีประมาณนี้แล้วก็โรคไข้หวัด
อืม
โรคภูมิแพ้
ครับ
งั้นดีที่สุดก็คือรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อุ่นอบอุ่นอยู่เสมอๆอย่าพยายามสระผมหรืออาบน้ำตอนเย็นหรือตอนดึกตอนกลางคืนมากเกินไปสำหรับคนที่เป็นโรคหืดหอบและภูมิแพ้ รวมทั้งโรคหวัดก็พยายามรักษาอุณหภูมิร่างกายกินอาหารร้อนๆที่มีรสฤทธิ์ เผ็ดร้อนรสและฤทธิ์ที่มี มีรสลิ้นที่เผ็ดและร้อน มันจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นและมีภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะน้ำขิง น้ำขิงเช้าๆเนี่ยเห็นอากาศอย่างเงี้ยเย็นๆก็ได้อากาศมันเริ่มคนที่เป็นโรคหืดหอบก็ดื่มน้ำขิงร้อนๆอุ่นๆหรือไม่ก็พริก ถ้าสมัยโบราณก็ไม่มีน้ำขิงเขาก็จะเอาพริกขี้หนูมาตำๆๆแล้วก็ใส่ไปน้ำบีบมะนาว น้ำต้มน้ำสุกบีบมะนาว แล้วก็ค่อยๆจิบไปทีละน้อยทีละน้อยมันก็จะช่วยทำให้ร่างกาย อบอุ่นแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันในระดับที่สามารถอยู่ได้ไม่อัดไม่ไอไม่จามไม่เป็นหวัดตะขั้นตะคอ แต่ก็สำคัญที่สุดก็คือนอน พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสมอย่าเอาแต่นอนอย่างเดียวแล้วไม่ขยับขยายไปไหนเลยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะร่างกายยิ่งอายุมากเข้ามันทุกอย่างมันตึงหมดไอ้เส้นเอ็นพังผืดมันจะยึด ทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยมันหย่อนหมดมีอยู่สองอย่างที่มันตึงอายุยิ่งเยอะ หูกับเอ็น มันจะรู้สึกว่ายกแขนยกขาไม่สะดวกมันตึงมันอึดอัด แรงก็รู้จักออกกำลังกาย4 ออาหารอาการอากาศอารมณ์ คุณลักษณะของการจะรักษาสุขภาพพลานามัย จบที่วัดเขาน้ำตกเนี่ยปีนี้น่าจะโบสถ์จะเสร็จ เพราะว่า5วัดเนี่ยเขาไม่มีโบสถ์แล้วพระสงฆ์ต้องเดินทางออกไปนอกสถานที่เพื่อไปฟังปฏิโมกข์เนี่ยมันเดินทางไกลใช้เวลาครึ่งวันแล้วก็ต้องใช้กองกำลังอารักขาเป็นกองร้อย
ครับ
ถ้าหากว่าสร้างโบสถ์ให้เขาสักหลังหนึ่งก็จะทำให้พระทั้ง5วัดมารวมตัวกันฟังพระปฏิโมกข์ได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็ไม่ต้องเดินทางไกลออกไปจากหมู่บ้าน ก็เลยสร้างโบสถ์ให้เขานี่มันจวนจะเสร็จแล้วขาดเงินอีกประมาณสักรวมๆ2 ล้านกว่าบาท ปีนี้ก็คิดว่าจะทำให้จบ
ไม่เยอะ
แล้วก็ที่ลำอีซูก็ มันเป็นสถานที่ที่เราไปเคยไปใช้ ทำธุดงคสถานไปใช้วารกรรมต่างๆแต่มันไม่พัฒนาขึ้นเลย โบสถ์วิหารเขาก็ไม่ดูดีเขาก็เลย คือเขาไม่ได้ขอพระกฐินนี่ขอไม่ได้หลวงปู่ก็เลยสามารถว่าเดี๋ยวปีนี้จะเอากฐินมาทอดสงเคราะห์อนุเคราะห์ครับ ส่วนใครที่จะไปได้ก็ไปไหนไปไม่ได้ก็ไปทอดที่วัดอ้อน้อยทีเดียวแล้วก็รวม หรือว่าทอด3